จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์อันดีงามทั้งในมนุษย์และเทวดา เสียงจะเพราะก้องกังวานย่อมได้รับการสรรเสริญและอนุโมทนาสาธุการ วิมานจะใหญ่ขึ้นทุกๆวัน กิตติศัพท์จะกระจายไปทั่วจากบริวารในเทวโลก วิมานเราในเทวโลกจะขยายเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ทิพยสมบัติจะเพิ่มขึ้นทุกๆวัน รูปสมบัติเราจะงดงามสมส่วน เพราะได้เปล่งสาธุการในเส้นทางพระผู้ปราบมาร โอวาทคุณครูไม่ใหญ่ สาธุ อานิสงส์ของการไปกล่าวสาธุการต้อนรับพระธรรมยาตรา จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์อันดีงามทั้งในมนุษย์และเทวดา เสียงจะเพราะก้องกังวานย่อมได้รับการสรรเสริญและอนุโมทนาสาธุการ วิมานจะใหญ่ขึ้นทุกๆวัน บริวารในเทวโลกจะเพิ่มขึ้นทุกๆวัน กิตติศัพท์จะกระจายไปทั่วจากบริวารในเทวโลก วิมานเราในเทวโลกจะขยายเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ทิพยสมบัติ เราจะงดงามสมส่วน เพราะได้เปล่งสาธุการในเส้นทางพระผู้ปราบมาร โอวาทคุณครูไม่ใหญ่ สาธุ อานิสงส์ของการไปกล่าวสาธุการต้อนรับพระธรรมยาตรา จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์อันดีงาม ทั้งในมนุษย์และเทวดา เสียงจะเพราะก้องกังวาน ย่อมได้รับการสรรเสริญและอนุโมทนาสาธุการ วิมานจะใหญ่ขึ้นทุกๆวัน บริวารในเทวโลกจะเพิ่มขึ้นทุกๆวัน กิตติศัพท์จะกระจายไปทั่วจากบริวารในเทวโลก วิมานเราในเทวโลกจะขยายเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ทิพยสมบัติจะเพิ่มขึ้นทุกๆวัน รูปสมบัติเราจะงดงามสมส่วน เพราะได้เปล่งสาธุการในเส้นทางพระผู้ปราบมาร โอวาทคุณครูไม่ใหญ่ สาธุ อานิสงส์ของการไปกล่าวสาธุการต้อนรับพระธรรมยาตรา จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์อันดีงาม ทั้งในมนุษย์และเทวดา เสียงจะเพราะก้องกังวาน ย่อมได้รับการสรรเสริญและอนุโมทนาสาธุการ วิมานจะใหญ่ขึ้นทุกๆวัน บริวารในเทวโลกจะเพิ่มขึ้นทุกๆวัน